ได้เลยแบงค์
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ศรรามน้ำเพชรทุกคนนะครับ ก็วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งจากที่เคยเจอกันมาแล้วนะครับ ก็คือจะมาอ่าพูดถึงเรื่องการแข่งขันวอลเลย์บอลลิเกเฮฮัชชานะครับ ผ่านมาแล้วครั้งหนึ่งครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็จะมาชี้แจงให้ได้ทราบกันนะครับ ตอนนี้มีทีมมีชื่อทีมเข้ามาแล้วครับ ทีมที่แน่นอนมีอยู่เจ็ดทีมครับ ทีมแรกนะครับเป็นคณะดวงแก้วกับคณะศรราม ซึ่งหนึ่งมารวมกันนะครับ ทีมที่หนึ่งและก็ทีมที่สองเป็นคณะศรรามครับ แต่ว่าแบ่งออกไปครับ เป็นทีม บี ครับ คณะที่สามคือคณะพรพันธ์นะครับ ที่เป็นทีมอ่าได้อันดับสองของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ทีมที่สี่นะครับ เป็นคณะพันลบครับ ทีมที่ห้าเป็นคณะดอกไม้มิ่งเมืองจากจังหวัดโคราชนะครับ ทีมนี้เป็นทีมที่สมัครเข้ามานะครับ ก็ยินดีครับที่จะมาร่วมการแข่งขันนะครับ แล้วก็ทีมที่หกนะครับ เป็นคณะชัดชัยนพดลครับ คณะที่เจ็ดเป็นนพรัตน์ลูกบางหลวงครับ แล้วก็ตอนนี้ขาดอยู่ทีมเดียวนะครับลิเกคณะไหนสนใจนะครับ อยากจะมาแข่งขันวอลเลย์บอลลิเกเฮชาครั้งนี้ครับ ก็สมัครเข้ามาได้ครับ แต่ว่าขอให้ทีมของคุณพร้อมจริงๆ และกฎสำคัญเลยนะครับ คือห้ามเอานักกีฬาอาชีพนะครับ มาร่วมทีมถ้าจับได้ก็ปรับแพ้นะครับ และก็จะส่งหมายกำหนดการไปทีนึงชี้แจงเข้าใจกันนะครับ ถ้าทีมไหน
สีเสื้อคร่าวๆวัน
อยากจะร่วมสนุกนะครับ ก็
ไม่ได้มาเนี่ย แล้วมากับใครอ่ะ
ยินดีครับ เพราะว่าครั้งนี้เราจัดเป็นแค่การแข่งขันแค่วันเดียวจบนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปงานศพ
ก็เตรียมความพร้อมกันด้วยสำหรับทีมที่อยากจะแข่งขัน
มากับใคร
และขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับกองเชียร์ศรรามปีนี้นะครับคอนเซ็ปต์เราเป็นเสื้อสีชมพูนะครับ ก็ฝากกันไว้ และก็ปีนี้อยากจะให้อ่าให้ทีมศรรามมาให้กำลังใจกันเยอะๆกว่าปีที่แล้วก็ยิ่งดีครับ
วันที่ บอกวันที่
วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าห้าหก ครับ ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย